ครับหลังจากนี้ก็พบกับหนังพ่อเปี่ยมกับหนังเปี่ยม พูนพานหลานรุ่งฟ้า จากตลาดพัทลุงครับ
คนทำดีได้ดีย่อมมีสิทธิ์ คนทำผิดได้รับผิดตามกิจผล คนทำดีได้ดีมีมงคล คนทำชั่วชั่วติดทนจนตาย ยกนครหลวงอุดร นครยักษ์ ยกนครหลวงอุดรนครยักษ์ อาณาจักรสูงจากเสียนะ เทพยันตนกล่าวเจ้าต้องมากันตรงกลาง ยอดนารี ตัวทุกทิศไม่ใช่พระกฤษรบยักษ์ เกรงกลัวนักอิทธิพล อยู่ในปรางสังคิดในจิตยักษ์ จะต้องจากอะไรจาก แนกนะ รับหนังสือมอบเมืองจันทร์เปล่าเจ้าพารา ครบตามสัญญา พอตกไป นี่ลูกรักของพ่อ หลังจากที่แม่ของเจ้าได้จบชีวิต พ่อพยายามทะนุถนอมเลี้ยงดูปูเสือเจ้ามาตั้งแต่เล็ก ได้ส่งเสียจะได้รับการศึกษา จนได้จบนิติบัณฑิตตามกฎหมาย ได้เดินทางกลับมาสู่ประเทศ และเวลานี้ก็มีหัวเมืองต่างๆมาติดต่อขอการ อยากจะได้ลูกเนี่ย ถึงลิงถึงกวาง แต่ปรากฏว่าเธอไม่สมัครรักชอบกับผู้ชายคนหนึ่งคนใด พวกเจ้ายักษ์ เธอต้องการอยู่ ความเป็นโสดอย่างนี้ไปตลอด ยังไม่ถึงเวลาพ่อก็ไม่ กัดขืนไม่ข่มคนกอยกินยากหรอก แต่เวลานี้ในประเทศก็เรามันได้สร้างความเดือดร้อน คนความไม่ตกทองตามฤดูกาล เกิดอุทกวาตภัยขึ้นบ่อยครั้ง แต่ปรากฏว่าผืนแผ่นดินมันไม่ยืด ประสบนิกรมันเพิ่มขึ้นทุกๆวัน มิฉะนั้นพ่อเห็นว่าเวลานี้พ่อยังมีอำนาจมีอิทธิฤทธิ์ พ่อต้องการจะไปขอ นคร เพื่อต้องการมาเป็นเมืองขึ้น คือกษัตริย์ทวยเทพ แต่ถ้าสมมุติว่ากษัตริย์ทวยเทพตกลงปลงใจ มอบเมืองให้แก่พ่อแล้ว พ่อเห็นว่าต่อไปเนี่ย พ่อจะปกครองสองแผ่นดิน จากการจะปกครองแบบกฎอัยการศึกกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย คือคำว่ากฎอัยการศึกเราไม่มีผู้แทนไม่มีสว ไม่มีนายก เพราะระบบของประเทศไทยการจะทำอะไรจะต้องประชุมแก่บรรดาข้าราชการพ่อค้าประชาชน จะทำอะไรทุกสิ่งมันยุ่งยากนะเต็มที แต่เมื่อเราใช้กฎอัยการศึก กษัตริย์อยู่เหนืออำนาจอยู่เหนือกฎหมายกษัตริย์จะทำอะไรยังไม่ต้องประชุมแก่ใคร แต่พ่อเชื่อแน่เหลือเกินหากแม้ ได้นคร มาเป็นเมืองขึ้น พ่อต้องการที่จะผลักดันประชาชนในนครยักษ์ ให้ไปทำมาหากินในนคร ของประเทศไทย แต่พ่อเชื่อแน่เลยครับ ว่ากษัตริย์ทวยเทพจะยินยอมนครของก็ให้เป็นเมืองขึ้นของเราแน่นอน เพราะเวลานี้พอมีอำนาจพอมีอิทธิฤทธิ์ หากแม้ไม่ตกลงปลงใจตามตกลงสัญญาแล้ว เพราะเวลามันมีไม่มาก พ่อจะไปจะเดินทางไปเดี๋ยวนี้ พ่อจะเดินทางไปนี้พ่อเรามันระวังตัวดีน้องลูกกลัวว่าพ่อจะปลอดภัย นี่ไอ้เมือง กลับจะไว้มึงคงครับ เมื่อก่อนไอ้เมืองกูจับมึงไม่ต้องกินเป็นอาหาร แต่ในที่สุดก็กินมึงไม่ลง กูดูอุปนิสัยใจคอของมึงดีเป็นคนที่น่ารักและบูชา กูได้เองมึงได้อยู่กับลูกสาวของกู ก็ประคุณหมากับจิตฉันไม่กิน แต่วันนี้ก็จำเป็นจะต้องเดินทางจากนคร เพื่อไม่การเสียเวลา มึงดูแลลูกสาวของข้าด้วยไม่อย่างนี้กับไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ใช่ผมดูลูกสาวของฉันในฉันและลูกสาวของฉันดูผม ให้ท่านไปเดินทางไปโชคดี แต่ผมเจอสัญญาประมาทกับอาจจะเกิดอันตรายมันไม่มีปัญหาลงไอ้เมือง หากแม้นมันไม่ยินยอมพร้อมใจตามที่ตกลงไม่มอบหนังสือมอบเมือง กูจะประกาศสงครามโลก จะโจมตีลำหน้ากลองกันทุแล้วแต่ฉันครับ แต่อย่างนั้นไม่เป็นการเสียเวลา นะ ให้เจ้าว่าราชการแผ่นดินแทนพ่อ ไปเลยไม่กี่วันก็จะกลับขอให้พ่อโชคดีเถอะลาขอแล้ว พี่เมือง ว่าพี่กับน้อง ฉันนึกว่า กษัตริย์กรุงเทพก็ไม่ว่ามันพ่อคิดหรอก บางทียาจันทรบ ไปต่อสู้กับพ่อเพราะการเอาเมืองของเขา มันไม่ให้กับเหมือนกับเรากางเกงในผู้หญิงหรอกคนนั้นเลยครับ ผมเชื่อเนี่ยว่าบ้านเมืองของเขา เดี๋ยวก็ตั้งจ้างแต่บรรพบุรุษที่ก็ได้พากันมาราชตวัด ผมเชื่อว่าคงจะ ไม่อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะการที่เดินทางวันนี้ก็ผมรู้สึกสังหรณ์ น้องเป็นห่วงพ่อมาก กลัวจะพ่อเป็นอันตรายแล้ววันนี้น้องไม่สบายใจเลยกับพี่เมือง พอน้องไม่มั่นใจ น้องทำอะไรพี่น้องได้มีความสุขก็น้องเป็นห่วงพ่อไอ้ผมมีไอ้ทำไม่ได้น้องได้มีความสุข ค่ะ จ้าปนันน้องอีกวางเปลง ไม่อยากจะกวาง เดี๋ยวน้องต้องการอะไรจ้าปนันปนี้ก็ได้ วันก่อนพี่เมืองเคยร้องเพลงไม่ดูราให้น้องฟังอ๋อครับผมเป็นคนเจ้าใต้ครับ ปากใต้เรานี่ว่าความมันมีนั่งลุงนั่งดูรา ผมแต่เล็กนี่เคยหวายน้องฟัง ผมเคยเป็นพรานดูราครับ พี่เมืองนี้เป็นพรานไม่ดูราเป็นพรานมาดูราครับ แต่เล็กผมมันเป็นพรานดังเลย แต่ตอนนี้ก็เห็นว่า เศรษฐกิจมันต้องชักเก็ตข้าวไม่อยากมากมันแพง แล้วพี่เมืองแสดงเป็นตัวอะไรอ่ะผมแสดงเป็นนายพรานกับเบี้ยเรียกพรานเมืองพรานเมือง แต่อย่างนั้นพี่เมืองวันนี้น้องมีความสุข ก่อนพี่เมืองเรากลับก่อนไม่ดูรายน้องกวางดาเม็ดพี่กลับดีน้องใช้รางวัลก่อนนั้นน้องกลับดีน้องใช้รางวัล มิฉะนั้นกันจนดูราในพรานกับคนแหลกกันกับตามกันตอนประเพณีของดูรา จนเดี๋ยวผมจะกลับไปหวาหน้าหมานก่อน เจอกับหน้าม่านกับมันจำมาดูราก็ตรงกับหน้าม่านเจ็ดแล้วก็ออกมารำแบบนายพลานที่นายพลานก็ว่าคนเกี้ยว นุกนุกกันวางแล้วไม่เครียด แต่อย่างนั้นเราดูดีต้องใจรางวัลถ้าเป็นการจัดการก้าไปข้างในไปทำพิธีน้อยๆว่าแล้วก็มาถึงเอาหน้าพลานกรอบ หน้าพลานกรอบเจ็ดก็ว่าก่อนหน้าจากน้อยๆก็เป็นพิธีของดูรา ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้รำว่า ว่าเมตตาเอ้ย ก้าวนิ้วครึ่งนิ้วหนึ่งกัด วันปาต้น นางยอไว้ไปเป่าเจ้าพระคุณผู้การุณตีเยียบยางแม่นางตรานี ลูกเคยตายอย่างไรอนลูกคนแม่ลูกเคยแย่หลากหลายอน แม่นี่แม่ไม่เคยบนนี้ ลูกหลงรักปักใหญ่หลงไล่ปีแม่ตอรานีไม่เคยดิน แม่ไม่เคยยินเสียงกลาง ในตอนจานเด็ดไม่ออกมอกไม่ลอย อีตาเอ้น้องมานั่งก้อยมอก แดดไม่ออกมอกไม่ลอยมานั่งก้อยเมยมานั่งก้อยเมย คนแข่งแดดประกาศอยู่ข้างใดอยู่ที่ไหนแดดออกไอ้ป่อมอกมันลอยไอ้ป่อมอกมันลอย ในตอนเช้าบาลีออกจากห้อง ในตอนเช้าบาลีออกจากห้องเดินตลอดเดินนานอีตาเวนานได้จนมาก้อยนานได้จนมาก้อย โอ้ว่าไปนานลำการปวดก็จะคอยออกจะเปิดโอ้ยดก้อยกับมันมากจะเปิดจากนาโล โอ้ฟันเมืองยอกโยว่ามัน ลำไปลาวแล้วเจ้าเอ้ย ว่า รักคือ และทูด้วย พรานเมืองก็กล่าวถึงเรื่องเล่าเกี่ยว พรานเมืองก็กล่าวถึงเรื่องเล่าเกี่ยว สู้ยินกวนปอมละก็ไม่ยก สู้ยินกวนปอมละก็ไม่ยก นี่บ้านก็ยกขึ้นมากล่าว นักเกิดตั้งวันนังยิ้มกวนก้าว จางปังตัวกล่าววิ่งก้าวบอกยศ จางปังตัวเต้าวิ่งก้าวบอกยศ ใครกว่าลอยใหญ่นักใส่บนรถ ยิ่งกว่าลอยใหญ่นักใส่บนรถ โจกบันดาลบนติดรถยนต์จ้องกัน สร้างง่ายปัดเพชรรถเด็ดบึกวัด สร้างง่ายปัดเพชรรถเด็ดบึกวัด รถยนต์จ้องกันเมียมันช่วยกิน ปีจ้าหน้าปรื้อเดินปื้อก่อนนี้ จิกสัตว์นักยินบินกืนลายไม้ ตุกก้าวตรงตรงลูกโอ้ยกำนังลงอยากหาย นั่งเจียนที่ควายไปใกล้นั่งกิน นั่งเจียนที่ควายไปใกล้นั่งกิน ถ้าเอินไหนได้นั่งเจียนเนอใกล้ควายเจอจริง นั่งกองดีจริงละจริงแล้วนี่ จริงปีไม่ดังไปใกล้นั่งบิลลี่
ไม่ดังไปใกล้นั่งบิลลี่
ชีวิตกิดดีมันติดมีเมียน้อย
ชีวิตคิดดีคิดมีเมียน้อย
ชีวิตกิดดีมันติดมีเมียน้อย
ชีวิตคิดดีคิดได้มีเมียน้อย
เมียมันอยู่ดีชีวิตเออไอ้ใกล้ตายี่กะบอย
เมียมันอยู่ดีใกล้แต่มีกะบอย
เมียมันอยู่ดีไอ้ใกล้ตายี่กะบอย
เมียมันอยู่ดีใกล้มีใกล้โอ้ย
เมียนางบอยเราเห็นน้อยขึ้นมี
แต่น้อยละเห็นน้อย
นั่งเมียนางบอยเห็นน้อยขึ้นมี
เห็นน้อยขึ้นมี
บันดูอีกทีเห็นมีกินน้อยกูบาดที่บาด คือวันนี้นะครับน้องงานจบใจไม่ใช่ลามก คือมีมันจบกินน้อย ทีนี้ผมมีมันไปปะอ้อยมันถึงเอามากันตุนไว้กินมันเย็น พอมีนอนรับอ้อยมันขึ้นมีที่มากกว่างก่อน ลูกสาวว่าไม่กวางอยากนักนะ ลูกสาวว่าไม่กวางอยากนักนะ จากภาระไม่มงจากกรุงศรี ซึ่งนวังตั้งการบ้าเวลาดี ซึ่งนวังอันการบ้าเวลาดี ในตอนนี้หันเวทศึกษา ส่วนท่านจบกบตาบนบนดีนะ พระจอมอยากลอยตา จากตราจะมา อยากได้หนังสือบอกเมืองป่ากายว่าดุป่า ถึงมาเมืองตรัง คนก็ยังไม่นอน เหนื่อยหนักกูต้องพักอยู่ที่นี่ รุ่งราตรีต้องป่ากาย มันจะตอกไปปอน ตัดสินใจอาสำนักที่ปักนอน มาอินนอนตั้งอยู่หน้าสถานี มาตื่นนอนตอนหลุมจะสว่าง อ้อมมูยางเมืองตรัง หน้าเข็มลาวปอตี มูยางเมืองตรังเอเล่นกันนั้นดี เป็นที่ลือชา แต่โบราณ มันก็ลุง สุริศรี ทำลิเดียนว่า เวหา ซึ่งปัตตลุงเก่าแก่แต่ก่อนกาล คนโบราณลือดัง พัทลุงเป็นเมืองนั่งโนรา ดูลำปำเดี๋ยวนี้มันยังสวยสิ จะไม่ก่อจินปัตนาไว้จะมาจากนะ มีอ้อโพดมีลูกตั้งมีรูปโนรา รูปหล่อคุณฟังไว้จันดี มีแม่ข้าแม่ก้ายเลยสนุกสบายบ้าง ได้ปรากฏน่ารัก สมศักดิ์ศรี ดูทะเลสาบตอนนี้สาบดี เดี๋ยวนี้ด้วยนะมาตา โอ้ป้านปวดมือ โอ้ป้านปวดมือมาตะกินถูกต้องตะต้องแตกมันละตะเดียวตอนนี้ไปเยี่ยมไหม มันลอยพักเดียวจ้า ตอนนี้ไปเยี่ยมไหน ขึ้นไปเมืองเก่าก่อน โดยจากวัดนครศรี กับหลวงวัดสถาน ชลบุรี ซึ่งเป็นที่บูชาของมหาชน เส้นละวันฝากจากการ ก็มันนานเลย นั่งจะเลิกเลยโอ้ ซึ่งสุราษฎร์เมืองเขาที่ชุมคน ประชาชนสบายไรโอกา เป็นกว่าลังแก่ป้ามาตอนเดียวว่า มาโนเลียวไม่บังความได้กว่า มานอนซักผ้าเรือเนื้อใจมา ลงว่าลงเล่นเย็นสบาย ประเดี๋ยวนึงขึ้นมาปีกอนุย มาลงลุยคือลม บอกว่าต้มจากนี้ อยากให้ป้าทุกจังหวัดจะกันใจโดและผีต่อไปนี้อย่าปลดนั่งต่อไป ต่อแต่นี้อย่าปลด ออกเงินต่อไป
หมดเวลาของเตรียมแล้วนะครับตอนนี้เรา ลุงวรพร จัดขึ้นได้ครับ